ครับ คุณนักเรียนเวลาสวัสดีผอต้องมีคนนับให้ด้วยเนาะ
นับค่ะ
เออ
จะได้พร้อมกัน
จะได้พร้อมกัน ครับ
นะคะ ท่านอาจารย์นะคะ ท่าน ผู้ช่วยศาสตราจารย์วรารัตน์ทุมาลาค่ะ ท่านหญิงค่ะ ท่าน ดรมันธนานันตาเขียนค่ะ ท่านดร สนศิริไทยธโนปัจจัยค่ะ ค่ะ แล้วก็ท่านกราบเรียนท่านผู้อำนวยการนะคะ ท่านผอ.อัตพรสำเนาค่ะ ค่ะก็ขอค่ะเรียนท่านรองวิมลลักษณ์ธีรมาศวณิชค่ะ แล้วก็ ท่าน หัวหน้าโครงการ English Program คุณครูพุทธินันท์บุญทองค่ะ หลังจากที่ได้ไปเรียนรู้ที่มหาลัยราชภัฏเสร็จแล้วก็ได้มานำกิจกรรมมาลงกิจกรรมกับเด็กๆนะคะซึ่งก็จะมี ผลงานแล้วก็จากนิทานให้ท่านได้แสดงได้ชมในวันนี้ก็จะมีให้เด็กๆได้เล่านิทานนะคะถ้าในลำดับต่อไปก็จะเรียนเชิญท่าน รอง ผู้อำนวยการ
สืบเนื่องจากที่คุณครูทัศนวรรณนะคะได้ไปพัฒนาตัวเอง ต้องใช้คำว่าพัฒนาตัวเองเนาะเป็นเพียงการอบรมในคอร์สสั้นในเรื่องของการนำวรรณกรรม หรือ literacy ที่เอามาใช้บูรณาการในการจัดกิจกรรมในระดับปฐมวัย ซึ่งมันจะมีความต่างจากของ ห้องเรียนอื่นตรงที่ ห้องเรียนของคุณครูทัศนวรรณที่ท่านรับผิดชอบเนี่ย ท่านสอนสองภาษา เพราะฉะนั้นใน literacy ที่ท่านใช้ท่านจะต้องใช้ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ เป็นการเรียนรู้ควบคู่กันนะคะ เป็นภาษาธรรมชาติ ซึ่งเด็กๆจะได้คิดแล้วก็โต้ตอบเป็นภาษาอังกฤษ ไม่เหมือนคนรุ่นเก่าๆ ที่จะต้องฟังแล้วมาแปล และถึงคิดคำตอบ แต่เด็กเนี่ยเขาจะสามารถโต้ตอบได้ฉับพลันนะคะ นี่คือเป็นพื้นฐานของการเรียนภาษา ภาษาธรรมชาติ ซึ่งยิ่งถ้าเริ่มตั้งแต่เล็กเท่าไหร่ ความเข้าใจลิ้น mother tongue ของเขาจะสามารถเก็บเกี่ยวประสบการณ์ เพราะสมองเด็กเหมือนฟองน้ำ ภาษาจะซึมซับเป็นธรรมชาติแล้วเขาก็จะใช้ได้ ซึ่งในวันนี้นะคะคำว่า Open House บางคนก็อาจจะมองว่า เอ๊ะ เราจะเปิดบ้านอะไร ถ้าพูดเป็นภาษาไทยก็คือเหมือนเปิดบ้านวิชาการ เปิดโชว์ในสิ่งที่เราได้ จัดกิจกรรมเสริมประสบการณ์ให้ลูกๆเรามาทั้งปีการศึกษาทั้งเทอม ซึ่งในวันนี้นะคะ เราจะมาติดตามดูว่า Open House ของคุณครูทัศนวรรณจะเป็นอย่างไร เพราะเรื่องนี้ จะเน้นหนักไปที่ภาษานะคะ เพราะว่าเขาใช้คำว่า Literacy based on literacy นั่นก็คือใช้ภาษาเป็นฐานในกระบวนการพัฒนากิจกรรมเสริมประสบการณ์นะคะ ในโอกาสนี้ต้องขอขอบพระคุณทางคณะครุศาสตร์นะคะ ที่ได้เปิดโครงการจัดอบรมดีๆ อย่างนี้ ถึงจะเป็น non degree เป็น non grade แต่ก็ทำให้ครูเราได้นอกจากได้ใบประกาศ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือได้ประสบการณ์ ได้ทักษะที่นำมา พัฒนาปลูกฝังลูกรักของเรานะคะ และในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการค่ะ ท่านผู้อำนวยการอรรถพรสำเภาได้มากล่าวอะไรกับผู้ปกครองแล้วก็ท่านอาจารย์สักนิดหนึ่ง
ตบมือเสียงดังอีก ครับครับสวัสดีครับ ก็เรียนท่าน อาจารย์เนาะ ท่านสน ท่านรองคณะครูและก็คณะผู้ปกครองทุกท่านนะครับ สวัสดีนักเรียนด้วยครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ฟัง มาไม่นานแล้วก็ฟังแล้วก็เห็น
Good morning Good morning ด้วยค่ะ
ในสิ่งที่ดีๆนะครับเห็นในสิ่งที่ดี ของนักเรียนเองก็กล้าพูดกล้าจาแม้จะ สงสัยมีคนให้ทำนองบ่อยๆเวลานับนะ1 2 3นะลูกอะไรอย่างนี้ <laughs> ก็ต้องตามว่าไปตามหลักการนะครับ ก็ ฟังแล้ว เรื่องโครงการในวันนี้เป็นเรื่องของวรรณกรรม เป็นการอบรมเพื่อพัฒนาสมรรถนะครูนะ ก็ สมรรถนะครูจะเกิดก็เมื่อมันส่งผลไปที่คุณหนู คุณหนูที่เป็นนักเรียนนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่เรามีการริเริ่มแล้วก็พยายามที่จะทำในสิ่งที่จะ เพื่อที่จะพัฒนาเปลี่ยนแปลงคุณภาพของผู้เรียนให้ดียิ่งขึ้นนะครับ เมื่อเช้านี้ มีคณะผู้ปกครอง EP มันไปเยี่ยมที่ห้อง 5-6 คน <laughs> ก็ไปฝากเรื่องนี้แหละเรื่องของการสื่อสาร ภาษาอังกฤษอยากให้เข้มข้น ก็คือ อยากให้นักเรียนนั้นทุกคนนั้นใช้ภาษาอังกฤษในห้องเรียนด้วยกัน นะก็คือ ไม่พยายามที่จะใช้ภาษาไทย นะอันนี้คุณครู อนุบาล EP ก็คงจะต้องพัฒนาสมรรถนะตรงนี้ด้วย <laughs> ตรงนี้ขึ้นมาด้วยนะครับ แล้วก็เขาก็ฝากเขาก็เป็นห่วงนะ ผู้ปกครอง EP เป็นห่วงอีกเรื่องหนึ่งก็คือเป็นห่วงลูกจะไม่ได้คณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ ก็ ที่จริงแล้วมันพหุปัญญามันคนละอย่างกันเนาะเด็กที่ชอบทางคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ก็จะไปเรียน AP กันแต่ว่าก็เป็นความเป็นห่วงเราก็เอง ก็รับปากเขาว่าจะพยายามที่จะ เอาคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์มาบูรณาการนะอย่างเรื่องหมู3ตัวนี่จะทำยังไงเล่าเรื่องให้เป็นให้มีวิทยาศาสตร์อยู่ด้วยทำยังไงจะมีทักษะการสังเกตอยู่ด้วย ทักษะการวัดการคาดคะเนอะไรนะ อันนี้ก็ฝากเป็นข้อคิดนะว่าเราจะสามารถบูรณาการยังไงให้เข้าไปอยู่ตรงนั้นด้วย นะครับเพื่อที่จะพัฒนาเป็นหลักสูตรที่บูรณาการที่ ยำใส่กันนะป่นหรือยำอะไรประมาณนั้นให้มันได้ประโยชน์กับผู้เรียนที่มันสอดคล้องกับวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของเขานะครับก็เป็นข้อคิดที่อยากเสนอแนะไว้นะครับก็บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วนะครับก็ขออนุญาตเปิดการ อะไรนะ ชมนิทรรศการผลงานทางด้านวิชาการผลงานของนักเรียนและก็ครูนะครับขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปวิชยายางาม วันนี้หนูกับเพื่อนจะมาเล่านิทานเรื่องลูกหมูสามตัวเชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีลูกหมูสามตัวเป็นพี่น้องกัน มีอยู่วันหนึ่งแม่หมูบอกลูกหมูว่า ลูกๆโตแล้วนะ ไปสร้างบ้านของตัวเองได้แล้ว ลูกหมูตัวที่หนึ่งคิดว่าจะสร้างบ้านฟางเพราะมันเสร็จเร็วกว่า ลูกหมูตัวที่สองคิดว่าจะสร้างบ้านไม้เพราะมันสวยงามกว่า ลูกหมูตัวที่สามคิดว่าจะสร้างบ้านปูนเพราะมันแข็งแรงกว่า ลูกหมูทั้งสามตัวแยกย้ายกันไปสร้างบ้าน ลูกหมูตัวที่หนึ่งสร้างบ้านเสร็จก่อนใคร ลูกหมูตัวที่สองสร้างบ้านเสร็จตามมา ลูกหมูตัวที่สามสร้างบ้านได้นานกว่าเพื่อน แต่ไม่นานนักบ้านก็เสร็จ มีอยู่วันหนึ่งเจ้าหมาป่าใจร้ายมา เจ้าหมาป่าเดินมาที่หน้าบ้านลูกหมู เจ้าหมาป่าเคาะประตูก๊ากก๊ากก๊ากเปิดประตูให้ข้าที ลูกหมูตอบไม่เปิด หรอกเจ้าหมาป่าใจร้ายเจ้าเข้ามาไม่ได้หรอกพอเจ้าหมาป่าได้ยินดังนั้นก็โกรธมาก เจ้าหมาป่าเป่าบ้านฟางหนึ่งครั้ง ไปบ้านลูกหมูตัวที่สองหมาป่าเดินตามไปเคาะประตูก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตูให้ข้าที ลูกหมูตอบไม่เปิดหรอกเจ้าหมาป่าใจร้ายเจ้าเข้ามาไม่ได้หรอก เจ้าหมาป่าได้ยินดังนั้นเจ้าหมาป่าก็โกรธมาก เจ้าหมาป่าเป่าบ้านไม้สองครั้ง ลูกหมูทั้งสองตัวรีบวิ่งไปบ้านลูกหมูตัวที่สาม หมาป่าเดินตามไปหมาป่าเคาะประตูก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตูให้ข้าที ลูกหมูตอบไม่เปิดแล้วเจ้าหมาป่าใจร้ายเจ้าเข้ามาไม่ได้หรอก เจ้าหมาป่าได้ยินดังนั้นก็โกรธมาก เจ้าหมาป่าเป่าบ้านปูนสามครั้ง แต่บ้านก็ไม่พังเจ้าหมาป่าหมดแรงเลยคิดวิธีการปีนขึ้นไปบนปล่องไฟ ลูกหมูเห็นดังนั้น ลูกหมูรีบเอาถังน้ำมา เจ้าหมาป่าตกลงไป เจ้าหมาป่าตกใจ เจ้าหมาป่าตกใจ แล้ววิ่งออกไป ถ้าไม่กลับมาที่บ้านลูกหมูอีกเลย ขอบคุณค่ะ
แต่ไรแต่เอววันหนึ่งแจ็คน่ารัก ปีนไปตักน้ำบนภูเขา จิวเป็นเพื่อนกับเจ้า ปีนภูเขาไปกับน้ำกับแจ็ค โอ้ยแจ็คตกลงมา แล้วร้องว่าศีรษะแจ็คแตก จิวก็มองดูแจ็คศีรษะเลยแตก เด็กหันหน้ามาทางนี้ค่ะ เด็กเอามือวางไว้ที่ตัก หลังยืดตรงจิ๊บ ค่ะในลำดับต่อไปก็ขออนุญาตเรียนเชิญท่านรองวิมลลักษณ์นะคะ กล่าว เปิดการจัดชมนิทรรศการในวันนี้ค่ะ 3 4 5 6 7 8 ไปแล้วนะคะ ในลำดับถัดไปก็จะเรียนเชิญท่านผอ.นะคะ ท่านรองแล้วก็ท่านสน.ท่านอาจารย์ร่วมถ่ายภาพก่อน หลังจากนั้นก็เราก็จะชมนิทรรศการนะคะเรียนเชิญผู้ปกครองทุกท่านถ่ายภาพกับเด็กๆด้วยนะคะ
ลูกหมูสามตัว จ๋าเดี๋ยวครูใหญ่ลูก